สติ๊กเกอร์ ของทางร้าน <coughs> แกะง่ายหรือแกะยากคะไหนเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้พิกเลตนะคะ ถ้าเราวางในรูปแบบนี้ค่ะ เราจะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ เกดก็เลยวางในรูปแบบนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันแกะง่ายหรือแกะยาก นี่นะคะยังไม่ทันจะใช้ เล็บเลย แค่นี้แค่นะแค่สะกิดเองค่ะ เนี่ย แกะง่ายมากอ่ะมาดูตรงเส้นเล็กๆ เอ๊ะเส้นเล็กๆจะแกะยากไหมนะอะไรอย่างงี้อ่ะนี่เห็นไหมคะ แกะง่ายนี่มองเห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ยแกะง่ายมากค่ะ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะสะกิดขึ้นมาแค่นี้เอง แกะง่ายนะคะ สะดวก นี่อันนี้เป็นรูปพิกเลตมาใหม่ อันนี้มีรูปปากค่ะ อันนี้ปากมี4แบบเลยนะคะ นี่มีอันนี้แบบยิ้มน่ารักน่ารักนี่ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบยิ้มกว้างหน่อย ปากเราจะใช้ประมาณ2เซนนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 2.5 เพราะว่าไม่อยากให้มันกว้างเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันไม่ balance กับตุ๊กตาแท่งสั้นของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นนีโม่ตัวเล็กค่ะ อันนี้เป็นนีโม่ อันนี้มันเป็น ปากยิ้มกว้างเนาะ มันก็เลย แล้วก็ตามก็ใหญ่ มันก็จะจำนวนมันก็จะลดลง สมมติว่าถ้ามันยิ่งเล็กอย่างอันเนี้ย อ่ะโอเค มันเป็นลักษณะเนี้ยเราก็จะได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดชิ้นมันใหญ่ มันก็จะไปตามขนาดของลูกตาเรานะคะ ที่เราต้องการนะคะ สามแบบนี้ก็คือติดกับแท่ง5เซนหมดเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ นี่อันนี้ตาก็น่ารักเห็นไหมคะ คิ้ว มาเดี๋ยวมาดูว่าคิ้วแกะง่ายไหม นี่ มองเห็นนี่ คิ้วก็แกะง่ายเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม นี่ มองเห็นไหม แกะให้ดู นี่ค่ะ นี่คิ้วก็แกะง่ายเหมือนกันนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่แกะได้เหมือนกันหมดเนาะ โอเค สนใจก็ สั่งได้เลยนะคะ มีหลายแบบมากมายเลยค่ะ เลือกได้ที่หน้าเฟซเลยนะคะ จดรหัสไป มันจะมีตัวเลขบอก เกดจะใส่เป็นอัลบั้มไว้ แล้วก็มีตัวเลขก็เขียนตัวเลขมาเลยค่ะ มีทั้งเป็นแบบสติกเกอร์ หรือจะแบบตัดเองก็ได้นะคะ มีทั้งสองแบบเลย ชอบแบบไหนก็ทักมาเลยค่ะ